มาดูนะครับผมนะฮะกับ Bank Trader 2023 นะครับผม นะฮะ 15,916 บาทนะครับ วันที่ 31 นะครับ เดือน 7 นะฮะ เรามาดูกันนะฮะ เรามาดูกันนะครับผม refresh หนึ่งรอบนะครับ ไป กดที่เลือกครับปุ๊บนี่นะฮะ 30,000 นะครับ 6,000 นะครับ นะฮะนี่ วันที่ 31 นะครับ เดือน 7 นะครับ เงินเดือนออกนะครับ 30,000 นะฮะ 6,000 นะฮะ เงินเดือนออกเป็นรายวันนะฮะนี่ไปแล้วนะครับ ปิดจอ
อันนี้นะครับมาตรวจงานนะครับ กระเบื้องชั้น3นะครับ นี่เป็นกระเบื้องโซนห้องน้ำนะครับ มาตรวจงานสักเล็กน้อยนะครับออฟฟิศผมเองนะฮะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีก 45 วันนะครับออฟฟิศก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้า built-in สักเล็กน้อยนะครับ อีกสัก3เดือนเนาะ ต่อกันที่พูลวิลล่านะครับอันนี้ก็เป็นภาพวิดีโอที่ผมถ่ายไว้นะครับ เป็นพูลวิลล่าของผมเอง อีก 6 เดือนเจอกันนะครับสำหรับนักเรียน VIP นะครับ ที่จะมาเรียนเทรดกับผมนะครับ ก็จะได้พักผ่อน และก็ได้เล่นน้ำกับครอบครัวได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ผมมีที่พักให้ฟรีนะครับสำหรับนักเรียนผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Bank Trader 2023 ครับ
กับคู่ JP 225 นะครับผม 3 2 1 เรียบร้อยนะครับผม win สวยๆนะครับ